ยังเดินครับ เดี๋ยวตัดลำตัวเสียบไปหนึ่งทีครับเสียบแล้วเอาเสียบไปที สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์ ในเทปนี้ครับมากันที่ผลงานของเก่งกาจ ว.สูงเนินนักชกไทยระดับภูธรที่ไฟนี้ครับบุกเขมรเจอกับเหมียนซกกรามวยเขมรทรงเอที่ขอสร้างศรัทธาให้กับแฟนๆมวยด้วยการดับเก่งกาจ ติดตามรับชมครับบทสรุปงานนี้ใครจะโดนดับ และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรจัดขึ้นเมื่อวันที่7ตุลาคมปี 2018 หรือตรงกับปีพ.ศ. 2561 ครับที่ประเทศกัมพูชา นักชกไทยของเรานะครับนั่นคือเก่งกาจ ว.สูงเนินเจอกับเมียนซกกานักมวยกัมพูชาเจ้าบ้าน คู่นี้ชกในพิกัด 63.5 กิโลกรัมกำหนด 3 ยกครับ รายการนี้มีขึ้นที่เขมรนะครับที่กัมพูชาครับนี่ครับมาเผชิญหน้ากันมา ไม่มองหน้าไม่มองหน้าก้มดีกว่าก้มดีกว่าอย่ามองมองแล้วมันต้องเงย นักชกไทยของเรานะครับนั่นก็คือเก่งกาจ ว.สูงเนิน ในตอนนั้นนะครับอายุของเก่งกาจ24 ปีสูง 175 เซนติเมตรในขณะที่เมียนซกกา 27 ปีสูง 170 เซนติเมตร แหมแกนี่มีสักยันต์เลยนะเหมียนซกกานะต้องหนังเหนียวนะสักอย่างเงี้ยแทงไม่เข้าแน่นอนแทงไม่เข้าแน่นอน อ่ะถอดมงคลครับรอลุยกันรอเจอกัน นักชกไทยกำลังจะถอดมงคลนะครับ แล้วก็ยกแรกดูมาดของซกกราโอ้โหนี่อย่างเท่อย่างเท่ หวานใจสาวกัมพูชานะเหมียนซกกานะทรงเอนะทรงเอ อ่ะยกแรกกำลังจะเริ่มต้นครับแล้วก็นี่แน่นอนครับ signature ของช่องเราโอ้โห หวานเจี๊ยบนะครับ อ่ะยกแรกกำลังจะเริ่มขึ้นครับ แดงนี่มวยเขมรนะครับเหมียนซกกาน้ำเงินนักชกไทยนะครับซึ่งสูงยาวกว่านะครับเก่งกาจ ว.สูงเนิน ขยับเดินเข้าหาครับนักชกไทย ค่อยๆขยับ แหมยกแรกนี่อาจจะยังดูชั้นดูเชิงกันอยู่นะครับ โยกไปครับเนี่ยกลางหลังก็มีสักนะครับสำหรับเมียนซกกา เพราะฉะนั้นนี่แกเหนียวแน่นอนเหนียวแน่นอนโอ้โหทรงนี้มันต้องเหนียวครับแหมแต่สูงครับซ้ายสูงไป ยังติดการ์ดอยู่ครับยังเป็นยกแรกอยู่ครับความระมัดระวังตัวนี่มันแน่นหนึบอยู่แล้ว คอยโยกอู้ยนี่ครับจังหวะนี้ครับ หวดไปด้วยแข้งขวาพยายามจะเตะตัดล่างครับแหม จังหวะมันไม่ได้ครับ โอ้โห อยากว่าโอ้โหสักมังกรสักมังกรโอ้โหนี่มันมังกรนะเนี่ยโอ้โห นี่ส่งเอโอจังหวะดอกนี่ แม่ โดนตีนเสียหลักนี่ต้องแก้เขินเลยนะบอกว่าพื้นมันลื่นพื้นมันลื่นบองเลยเซ โอ้โห แม่โดนเต็มตีนเตี่ยมกันนะเมื่อสักครู่นะโอ้โหแล้วทางด้านเหมียนซกกานี่ฉับไวเหลือเกินนะโอ้ลุกขึ้นมานี่ทำทรงแบบ ลื่นอ่ะลื่นมันลื่น อ่ะลุยกันต่อ ดูกันต่อว่าเกมนี้จะเป็นอย่างไรจะจบแบบไหนนะครับจังหวะนี้สาดขวาครับเตะฝังนิดนึงครับดันเข้าเชือกดันเข้าโอ้ยงัดศอกโอ้โหดอกนี้นี่ต้องบอกว่าไอเดียของเหมียนซกกานี่ดีจริงๆนะครับ โอ้โหเป็นจังหวะ เราก็คิดว่าน่าจะเตะนะ กลับกลายว่าแกงัดศอกเฉยเลยไอเดียดีนะดอกนี้นี่ต้องยอมรับเลยมวยเขมรนี่ ไอเดียดี เรียกว่าเหมียนซกกานี่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับโอ้โห จับในครับของในครับแหมของในนี้ลูกถนัดเก่งกาจโอ้ยโดนบิดล้มครับโอ้โห จะมาคล้องตีมวยเหม็นไม่ได้นะดูรอยสักดูรอยสัก นี่มันเขมรทรงไม่ธรรมดานะทรงเอนะไม่ใช่เกรดเอนะแต่ทรงเอโอ้โหลุยกันใหม่ของ ละหาเหลี่ยมตีกันอยู่ครับแหม่ต่างคนต่างคล้องแต่เขมรนี่จับดูเหมือนจะได้เปรียบอยู่ครับ จับคล้องดูคล้องพยายามดึงมาเหน็บครับดึงมาเหน็บพยายามจะห่มตีครับทางด้านเก่งกาจห่มตีครับแทงสวนไป หาเหลี่ยมตีนครับแม่ รวมรันพันโตนอยู่กรรมการเห็นว่าแม่กอดกันมากเดี๋ยวจะเป็นผัวเป็นเมียกันซะ งั้นก็แงะออกมาครับอ่ะเริ่มกันใหม่ครับเหลืออีกไม่กี่ประมาณไม่ถึง30วินาทีนะครับก็จะหมดยกแรกนะครับ ขยับเข้าหาครับ นักชกไทยค่อยๆเดิน นะค่อยๆเดินครับใจเย็นครับใจเย็นครับเตะเจาะยางหนึ่งทีครับโอ้โหนี่ใส่เต็มแรงกันนะเหมือนซกกานี่ใส่เต็มแรงนะยิง 1-2 ยิง 1-2 คล้องแล้วนี่ครับโอ้โหจะขึ้นคอจะขึ้นก็โดนโอ้โหโดนบิดล้มนี่ครับ ห่วงจะขึ้นคอนี่โดนกระชากโดนดึงนี่ เรียกว่าคารวะฮ่องเต้นะเมื่อสักครู่อ่ะลุยกันต่อ ตัดมาที่ยก2ไวๆนะครับแม่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาอะไรกันมากมายนะครับ ตัดยิงลำตัวไปครับดึงมาแล้วเสียบครับเป็นเกมวงในครับเหน็บไปโอ้ดึงแล้วเสียบครับนี่ครับ รูปร่างมันได้เปรียบครับของพยายามที่จะขึ้นคอนะครับเหมียนซกกาขวางก็ได้ ขวางไม่ได้ขวางไม่ติดขวางไม่ติดก็โดนเสียบไปเลยครับเสียบ พยายามจะเสียบสู้ครับเหมียนซกกาเก่งกาจก็นี่ครับกรรมการเห็นว่าปั้มกันนานเกินไปแยกครับ ลุยกันใหม่เหมียนซกกานี่เดินเลยนะเดินเข้าหาเดินใส่สับศอกก็โดนแข้งไปดิครับโอ้โห พยายามจะตามมาทั้งหมัดทั้งแข้งนะครับ ขยับเดินเข้าหาครับนักชกไทยโยกไปเจาะยางครับ เดินครับเริ่มจะเดินเต็มกำลังเหมือนกันครับเริ่มจะเดินครับเริ่มจะเดินแล้ว ยิง 1-2 พยายามจะงัดหมัดเสียบเข้าไป ของบนจับแล้วเสียบครับโอ้โหนี่ครับขวางโอ้ตีไม่ง่ายนะ มวยเขมรนี่กับแหมไม่ง่ายนะตีไม่ง่ายนะไม่รู้เป็นเพราะรอยสักก็นะ ทรงเอ เอาเดินกันใหม่ครับลุยกันใหม่ ค่อยๆขยับเข้าหาครับเก่งกาจโดนเจาะยางอีกแล้วโอ้เหมือนจะสะดุ้งกันนะเก่งกาจนะโอ้งานไม่งานง่ายแล้วนะขยับเข้าหาของเสียบไปหนึ่งทีครับของเสียบอันนี้ครับโอ้โห เรียกว่าไต่ตัดล่างล้มไปครับเหมียนซกกา เอาลุยกันใหม่ เดินครับขยับเดินค่อยๆขยับค่อยๆเรียกว่ากินพื้นที่กระชับพื้นที่ไปเรื่อยๆนะครับ เหมียนซกกาก็เป็นฝ่ายตั้งรับครับแล้วก็เน้นไปที่การเจาะยางเนี่ยแหละครับยิง 1-2 ครับยิง 1-2 เอาของจับล็อกลัดล็อกล็อกของคอยล็อกล็อกก็เสียบนะครับล็อกล็อกก็เสียบล็อกมาล็อกมาพยายามจะแทงสู้ครับเหมียนซกกาแทงสู้แทงสู้ แทงสู้ก็ดึงหลบไปครับกรรมการแยกซะก่อนครับ ตีก็ยังไม่ค่อยเห็นน้ำเห็นเนื้อเท่าไหร่นะ นักชกไทยก็ตีได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะยังเดินครับ เดี๋ยวตัดลำตัวเสียบไปหนึ่งทีครับเสียบแล้วเอาเสียบไปที่เอาบอกไปคุยกับกรรมการให้คะแนนเลยครับอ้าวเรียบร้อยครับโดนนับจนได้ครับเหมียนซกอาเหมือนจะเจ็บไหล่ด้วยนะ โอ้โห โดนเสียบทีเดียวนี่มุดไปคุยกับกรรมการให้คะแนนครับมามองตากองเชียร์แล้วก็บอกว่าพอเถอะบองพอแล้วบองพอแล้วโอ้โหนั่งครับ เรียบร้อยครับนักชกกัมพูชาครับโอ้โห จบเป็นที่เรียบร้อยครับแม่จบยังไงจบแบบไหนเดี๋ยวดูภาพช้ากันอีกทีครับโอ้ รอยสักไม่ได้ช่วยอะไรนะ โอ้โหเจ็บไหล่เฉยเลยครับ แม่โดนเสียบบริเวณไหล่เปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวเราต้องดูครับ โอ้โหรอยสักนี่มันโอ้โหมันไม่ช่วยเลยไฟนี้ไม่ช่วยเลยแทงไม่เข้าครับแทงแค่กระเด็นกระดอนไปคุยกับกรรมการให้คะแนนเท่านั้นเองแล้วก็เรียบร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอดู ภาพช้าครับมาแล้วครับภาพช้าจังหวะนี้ครับนี่ครับจิ้มลำตัวก่อนด้วยพอจิ้มเสร็จของแล้วอู้ยเต็ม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 โอ้เต็มเต็มแล้วม้วนหางสิลูกโดนอีกทีครับ โอ้โหเข่านี่ไม่ได้โดนไหลหน้าเป็นจังหวะที่แกมุดก็ไปคุยกับกรรมการให้คะแนนครับ ไม่รู้ว่าไปโดนปากกาของกรรมการมั้งครับ แม่ไหล่นี่เรียบร้อยเลยครับ โอ้นี่ขนาดหัวไหล่นี่สักทั้งสองข้างเลยนะ โอ้โหโดนเข่ามวยไทยไปนี่ไม่รอดครับเสียบหนึ่งทีครับจึกแรกนี่สะดุ้งนะงอเป็นปอกุ้งเผานะดอกอีกทีนี่แทงเรียกว่าแทงส่งไปคุยกรรมการให้คะแนนเลยครับโอ้โหนี่ครับแกโกงตูดเลยครับ แล้วก็เรียบร้อยนะครับนักชกไทยของเรานะครับเก่งกาจ ว.สูงเนินครับเป็นฝ่ายเสียบเข่าเอาชนะน็อกเมียนโซกานักชกกัมพูชาไปในยกที่2เท่านั้นเองครับ รับชมจบที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ